หากคุณเผลอล็อกประตูรถโดยลืมกุญแจรถไว้ข้างในและเปิดรถเข้าไปไม่ได้ อย่ารีบด่วนตัดสินใจ ให้นำเทปกาวแบบหนามาหนึ่งม้วน ตัดเป็นแถบยาวๆ แล้วติดในแนวตั้งลงบนกระจกหน้าต่าง จากนั้นทำซ้ำอีก ห้าหรือหกครั้ง โดยติดเทปยาวต่อกันไปเรื่อยๆ เมื่อเสร็จแล้วให้แกะส่วนล่างของความยาวทั้งหมดบนหน้าต่างออก แล้วบิดเป็นเกลียวให้เหมือนหาง ที่คุณสามารถกำไว้ได้และปล่อยมันไว้ก่อน จากนั้นตัดเทปอีก ห้าหรือหกชิ้น แล้วติดทับเป็นกากบาทลงไปบนเทปส่วนที่คุณติดเอาไว้แล้วเพื่อให้ยึดแน่นขึ้น เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วให้จับหางที่คุณทำไว้ก่อนหน้านี้ และ สาม สอง หนึ่ง แล้วดึงลงมา แรงดึงนี้จะทำให้หน้าต่างเลื่อนลงมาได้เล็กน้อย แล้วคุณก็จะสามารถสอดมือระหว่างกระจกกับกรอบหน้าต่างเพื่อดันมันลงไปอีก จนกว่าคุณจะยื่นมือเข้าไปข้างในแล้วดึงกุญแจออกมาได้ ยอมรับมาเถอะว่าไม่ใช่ทุกคนที่เป็นนักจอดรถที่ดี คุณอาจจะสร้างรอยขูดขีดบนรถของคุณมาบ้างแล้ว และถ้าคุณเป็นคนที่ไม่ค่อยระวัง ให้หยิบตุ๊กตาไก่ยางที่จะร้องส่งเสียงได้ เมื่อคุณบีบมันมาสัก สองสาม ตัว คำเตือน เคล็ดลับนี้อาจดูตลก แต่รถของคุณจะไม่มีรอยขูดขีดอีก โอเค นำพวกมันไปติดก่อนที่คุณจะจอดรถ โดยติดมันไว้ที่มุมด้านหน้าและด้านหลังของรถ เมื่อคุณเข้าใกล้เสาหรือกำแพง หรือรถของคนอื่นมากเกินไป เจ้าไก่พวกนี้จะส่งเสียงร้องระงมด้วยเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ของพวกมัน และถ้าคุณยังไม่ยอมหยุด พวกมันก็จะทำหน้าที่เป็นกันชนที่อ่อนนุ่มเพื่อปกป้องสีรถของคุณได้ การยกที่ปัดน้ำฝนทิ้งไว้ในฤดูหนาวจะช่วยป้องกันไม่ให้มันเกาะติดกับกระจกหน้ารถได้ คุณจึงไม่ต้องขูดมันออกและทำให้ยางเสียหาย แต่ผู้คนมีความคิดที่ขัดแย้งว่ามันอาจทำให้สปริงของขาที่ปัดน้ำฝนพัง และเสี่ยงต่อการที่จะถูกขโมย แต่ข้อแรกเรื่องของสปริงนั้นไม่เป็นความจริง เพราะสปริงจะไม่สูญเสียความยืดหยุ่นง่ายๆ และข้อสอง ใครจะคอยจ้องขโมยที่ปัดน้ำฝนของคนอื่นขนาดนั้น แต่ถ้าคุณวางที่ปัดน้ำฝนไว้บนกระจก หรืออาจลืมยกมันขึ้นในคืนที่อากาศหนาวเย็น ให้เปิดแอร์ ใช่แล้ว ลมเย็นจะละลายน้ำแข็งบนกระจกเหมือนกับเครื่องทำความร้อน มันทำงานโดยหลักการลดความชื้นในอากาศ มันเป็นเทคนิคที่ดีเมื่อที่ทำความร้อนของคุณเสีย จริงๆ แล้วคุณสามารถป้องกันไม่ให้กระจกหน้ารถของคุณเย็นลงได้ตั้งแต่แรก ด้วยการฉีดสารละลายที่ผสมจากน้ำส้มสายชู สาม ส่วนต่อน้ำหนึ่งส่วนลงบนกระจกทิ้งไว้ก่อนเข้านอน วิธีนี้จะช่วยคุณประหยัดเวลาในตอนเช้า ยังไงที่ปัดน้ำฝนของคุณก็จะเสียได้ แม้ว่าคุณจะพับเก็บมันไว้ตลอดทุกฤดูหนาวก็ตาม หากยางของมันหลุดออกมา และส่วนที่เป็นเหล็กขูดกระจกหน้ารถของคุณ ให้สวมมันไว้ด้วยถุงเท้ายาว มันเป็นทางแก้ปัญหาชั่วคราว แต่ก็ใช้ได้ผลจากนั้นให้หาอันใหม่มาเปลี่ยนให้เร็วที่สุด เพื่อประหยัดเวลาและลดความกังวลยามเช้าในฤดูหนาว คุณควรปกป้องประตูรถของคุณจากการถูกแช่แข็งในชั่วข้ามคืน สิ่งนี้เกิดขึ้นได้เพราะหิมะที่แทรกเข้าไปในตามซอกแล้วละลายกลายเป็นน้ำ จากนั้นก็แข็งตัวเป็นน้ำแข็งอีกครั้ง เพื่อหยุดวงจรนี้ให้ฉีดสเปรย์น้ำมันทำอาหารบนชิ้นส่วนยางด้านในทั้งหมด แล้วเช็ดส่วนที่เกินออกให้สะอาดด้วยกระดาษชำระ แบตเตอรี่รถยนต์ไม่ชอบอุณหภูมิที่เย็นจัดนัก ความจริงคือการเกิดน้ำค้างมากๆ อาจเป็นอันตรายต่อแบตเตอรี่รถยนต์ของคุณได้ หากคุณไม่ได้ทำการวอร์มเครื่องก่อน เพียงแค่เปิดไฟหน้ารถไว้สักครู่ก่อนสตาร์ทเครื่อง หรือคุณยังสามารถอุ่นเครื่องด้วยการเปิดวิทยุและฟังเพลง เพื่อทำให้การรอคอยเพลิดเพลินมากขึ้น เมื่อหน้าต่างรถเป็นฝ้าจากด้านใน มันจะทำให้การขับขี่เป็นเรื่องที่ค่อนข้างอันตราย แต่โชคดีที่มันฝรั่งสามารถช่วยคุณได้ แค่เพียงนำมันฝรั่งดิบที่ล้างสะอาดแล้วมาฝ่าครึ่ง จากนั้นถูมันลงบนหน้าต่างจากด้านใน มันจะทำความสะอาดและสร้างชั้นเคลือบเพื่อป้องกันการเกิดฝ้า จากนั้นปล่อยให้คราบมันฝรั่งที่เคลือบไว้แห้งโดยไม่ต้องสัมผัสมัน เคล็ดลับนี้ยังใช้ได้ผลกับประตูห้องอาบน้ำและกระจกห้องน้ำของคุณได้อีกด้วย หากรถคุณติดหล่มอยู่ในหิมะหรือโคลน คุณสามารถใช้แผ่นยางรองพื้นรถเพื่อเอาตัวรอดได้ เพียงสอดมันไว้ใต้ล้อเพื่อเพิ่มการยึดเกาะ เคล็ดลับการใช้ทรายแมวก็ได้ผลเช่นกัน แต่ใครจะพกสิ่งนี้ติดรถไว้ตลอดล่ะ อ๋อ อย่าลืมเก็บแผ่นยางของคุณกลับไปด้วยล่ะ และในกรณีที่แผ่นยางใช้ไม่ได้ผล ให้ลองปล่อยลมยางออกเล็กน้อย เพื่อช่วยเพิ่มพื้นที่สัมผัสของหน้ายาง และช่วยให้ยางมีแรงฉุดลากมากขึ้น แต่จำไว้ว่าคุณควรปล่อยลมออกเพียงเล็กน้อยเท่านั้น และทันทีที่คุณออกจากหิมะได้แล้ว คุณต้องรีบเติมลมกลับเข้าไปเหมือนเดิม หากรถของคุณติดอยู่ในโคลนหรือทรายในวันที่ฝนตกขณะเดินทางเข้าป่า คุณจะรู้ว่ามันเป็นเรื่องที่น่ากลัวแค่ไหน แต่ข่าวดีก็คือ พลั่วและความอดทนจะช่วยให้คุณหลุดพ้นไปได้ พยายามแซะโคลนและทรายออกจากล้อให้มากที่สุด โดยใช้พลั่วหรือแม้แต่มือของคุณเอง แต่ถ้ารถของคุณยังคงไม่ขยับเขยื้อน ให้ลองเดินหน้ารถและถอยหลังสลับกันเพื่อเพิ่มแรงผลัก และปล่อยลมยางออกเล็กน้อยเพื่อเพิ่มพื้นที่ผิวสัมผัส การเร่งความเร็วของรถให้สูงถึง หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เป็นระยะทาง สิบหก กิโลเมตรเดือนละครั้ง ซึ่งควรทำบนทางด่วนที่เปิดโล่งบนถนนที่แห้งเท่านั้น วิธีนี้จะทำให้น้ำและก๊าซที่สะสมอยู่ในเครื่องยนต์และระบบไอเสียระเหยออกไป มันช่วยให้คุณไปถึงจุดหมายเร็วขึ้นเล็กน้อย แต่ย้ำอีกครั้งว่าให้ทำเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมเท่านั้น หากคุณหารถตัวเองไม่เจอในลานจอดรถขนาดใหญ่ อย่าลืมถ่ายภาพหรือหมายเลขแถวทันทีที่จอดรถเสร็จนอกจากนี้ยังมีแอป จี พี เอส ที่ช่วยให้คุณค้นหารถของคุณได้ในลานจอดรถกว้างๆและพื้นที่ขนาดใหญ่ แต่ถ้าคุณไม่ได้ถ่ายรูปหรือตัดสินใจที่จะไม่ดาวน์โหลดแอปนั้น คุณสามารถค้นหารถของคุณได้โดยใช้กุญแจรีโมท แต่สัญญาณส่งไปไม่ถึงใช่ไหม ให้ลองยกมันขึ้นมาใกล้ศีรษะคุณ ของเหลวในศีรษะจะช่วยเพิ่มการนำไฟฟ้าของสัญญาณหลัก อาจฟังดูแปลกๆ แต่มันได้ผลจริงนะ แท่งโลหะที่พนักพิงศีรษะของคุณไม่ได้มีไว้สำหรับปรับความสูงเท่านั้น คุณยังสามารถใช้มันเพื่อทุบกระจกรถในกรณีฉุกเฉินได้อีกด้วย วิธีที่ได้ผลดีกว่าคือการสอดมันเข้าไปในช่องว่างที่ด้านล่างของหน้าต่าง แล้วดึงเข้าหาตัว กระจกก็จะแตกออก หากคุณไม่มีที่วางโทรศัพท์ในรถ หรืออันที่คุณมีอาจจะหลุดออกมา คุณสามารถใช้หนังยางรัดผ่านช่องแอร์ได้ โดยสอดหนังยางเข้าไปทางด้านบนของช่องระบายอากาศ แล้วดึงกลับออกมาจากทางด้านล่าง จากนั้นใส่โทรศัพท์ของคุณลงไป แค่นี้ก็เรียบร้อยเวลาที่คุณลงจากรถ เสื้อผ้าของคุณมักจะเลื่อนไปโดนผ้าของเบาะที่นั่ง ทำให้เกิดไฟฟ้าสถิต ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องเล็ก แต่มันคงไม่เล็กแน่ ถ้าคุณกำลังอยู่ที่ปั๊มน้ำมัน เพราะขณะที่คุณจับหัวจ่ายโลหะ มันอาจเกิดประกายไฟขึ้นได้ เหมือนที่คุณบังเอิญทำให้ใครบางคนสะดุ้งได้ใช่ไหม แทนที่จะหัวเราะคิกคักและดูว่าคุณจะสามารถทำมันเกิดขึ้นได้อีกครั้งหรือเปล่า ประกายไฟเล็กๆนั้นสามารถจุดไฟจากไอระเหยของน้ำมันเหล่านั้นได้ ดังนั้นหากต้องการลดประจุไฟฟ้าใดๆออกจากตัวคุณ ให้แตะส่วนที่เป็นโลหะของรถก่อนจะเอื้อมไปจับหัวจ่ายน้ำมัน พอพูดถึงปั๊มน้ำมัน เมื่อคุณมาถึงที่เติมน้ำมัน คุณอาจใช้เวลาหลายนาทีในการค้นหาและพบว่าถังน้ำมันอยู่อีกด้านหนึ่งของรถต่างหาก โชคดีที่ต่อไปนี้คุณไม่ต้องเล่นเกมทายปัญหานี้อีกต่อไป เพราะมีลูกศรเล็กๆอยู่ข้างไอคอนเชื้อเพลิงบนแผงหน้าปัดรถ เพื่อบอกคุณว่าถังน้ำมันอยู่ด้านไหนกันแน่ วิธีนี้ช่วยฉันได้หลายครั้งเลยล่ะ น้ำยาล้างจานอาจเป็นตัวเลือกที่ดีและประหยัดในการทำความสะอาดกระจกรถยนต์และกระจกหน้ารถของคุณ มันจะช่วยคุณกำจัดทุกอย่างตั้งแต่ลายนิ้วมือไปจนถึงคราบน้ำลายของสุนัข เพียงหยิบผ้าขนหนูชุบน้ำหมาดๆมา แล้วหยดน้ำยาล้างจานลงไป แล้วเริ่มทำความสะอาด ที่ปั๊มท่อยังมีประโยชน์มากนอกห้องครัวและห้องน้ำอีกด้วย ตัวอย่างเช่น คุณสามารถใช้มันเพื่อซ่อมแซมรอยบุบขนาดเล็กและขนาดกลางบนตัวถังรถได้ เพียงแค่ทำให้รอยบุบและตัวปั๊มเปียก และใช้มันเหมือนตอนจัดการกับท่อระบายน้ำที่อุดตัน ดันและดึงจนกระทั่งรอยบุบเด้งคืนมา สิ่งหนึ่งที่ทำให้โค้กเป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมและมีราคาถูกในการขจัดคราบสกปรกและสนิมจากโลหะและอลลอยก็คือ มันถูกอัดลมเข้าไปและอุดมไปด้วยกรดฟอสฟอริก แค่สองอย่างนี้เอง เพียงฉีดโค้กลงบนพื้นผิวที่เป็นสนิม แล้วใช้แปรงหรือแปรงสีฟันขัด ถ้าเป็นพื้นที่ขนาดเล็กเพื่อให้คราบแตกออก ทาและขัดซ้ำตามความจำเป็น และอย่าลืมทำความสะอาดบริเวณที่ขัดเสร็จแล้วด้วยน้ำ ยิ่งรถของคุณหนักมากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งเปลืองน้ำมันมากขึ้นเท่านั้น เครื่องยนต์ต้องเผาผลาญมากขึ้นเพื่อให้รถเคลื่อนที่ได้ ดังนั้นถ้าคุณเก็บเก้าอี้ปิกนิกไว้สองตัว ดัมเบล ไม้กอล์ฟ และกระเป๋าเสื้อผ้าที่คุณอยากบริจาคเมื่อหลายเดือนก่อนไว้ท้ายรถ ก็ถึงเวลาที่คุณควรจะจัดแจงมันให้ดีแล้วล่ะ